วันนี้ได้ข่าวว่าหนูเองเฮียนัทเองก็เตรียมเซอร์ไพรส์พี่เขตไว้มีอะไรบ้างแอบบอกหน่อย
ก็เราก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับทางคุณเขตฐานทัพนะคะ
ถ้าไม่ใช่ TPM ไม่ใช่นัทนะครับไม่ใช่บอยก็คงยังไม่ได้ออกหรอก
ปีหน้าผมจะได้กลับมาบ้านนี้อีกครับ มั่นใจว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบอย TPM นะครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาตแนะนำน้องของเราเองก็คือน้องนุชนะครับผู้จัดการฝ่ายป้ายแดงของ TPM Motor ครับ
สวัสดีค่ะ นุช TPM ค่ะ
เห็นไหมเราก็เริ่มพาดาราเซเลบแต่ละคนเริ่มเข้ามาอยู่ใน EP ทุก EP แล้วทุกคนคือทีมงานเดียวกันครับทุกคนมีความสำคัญเหมือนกันแล้วก็วันนี้ขอบคุณนุชมากที่ให้เกียรติกับ
ค่ะยินดีมากๆค่ะ
EP นี้วันนี้นะครับเป็นไตรภาคสุดท้ายของ EP ของพี่เขต
ค่ะพี่
นะครับเป็น EP สำคัญที่เราเชิญคนสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเฮียนัทเองแล้วก็นุชเองด้วยวันนี้ได้ข่าวว่าหนูเองเฮียนัทเองก็เตรียมเซอร์ไพรส์พี่เขตไว้มีอะไรบ้างแอบบอกหน่อย
ก็เราก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับทางคุณเขตฐานทัพนะคะ วันนี้แต่เรายังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างานเลยว่าเรามีอะไรเตรียมไว้ให้กับท่านลูกค้าค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ย เราเองก็ดูแลลูกค้าเก่าของเราเต็มที่อยู่แล้วครับนุชรับ turn ราคารถลูกค้าซึ่งเราให้ในราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เราให้ได้ซึ่งคันนี้กล้าพูดได้เลยครับว่าเป็นรถ ที่ turn มาในราคาที่พี่เขตโดนป้ายยาแล้วปฏิเสธไม่ได้นะครับฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเน้นย้ำอยู่ว่าเรายินดีต้อนรับลูกค้าเก่าเราทุกคนนะครับนุชฝากทุกท่านด้วยว่าถ้าลูกค้าที่ฟังอยู่นะครับเป็น FC ของทาง TPM Motor แล้วก็เคยซื้อรถกับทางเราไป ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเรามั่นใจครับว่าเราให้ราคารถ turn สูงกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ
ค่ะพี่รถมือสองรถ turn ก็ราคาดีค่ะรถในส่วนของป้ายแดงก็ราคาดีดีค่ะตอนนี้ของแถมแน่นๆเลยค่ะพี่
แน่นๆไปเลยแน่นๆไปเล่ยถึงหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วตามฤกษ์ยามที่พี่เขตต้องการเลยครับนุชแล้ว
ใช
TPM Motor ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังแน่นอนนุชเรามาถึงก่อนเวลาด้วยซ้ำเนาะ
ได้ ใช่ค่ะพี่มาก่อนเวลาแน่นอน
เตรียมพร้อมมากแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทีมงานเพชรศิริด้วยนะครับที่ดูแล TPM Motor อย่างดีเลยนะครับวันนี้ก็นำรถสไลด์กล่องนะครับ ของขวัญน่ารักน่ารักมาส่งให้พี่เขตแล้วก็น้องดีจ้าแล้วก็น้องแนทด้วยนะครับรถคุณภาพติดต่อเพชรศิริได้เลยนะครับงานดีมีคุณภาพของจริงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเขต
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวเล็กและคุณเขตตัวใหญ่สวัสดีครับดีจ้า สวัสดีครับไม่ทราบว่าวันนี้ดีจ้าต้องการจะทำอะไรครับลูก
ดีจ้ามาดูอะไรลูก
มาทำอะไรลูก
ใช่ไหม
มาดูรถมาดูรถดีจ้ามาดูรถด้วยแล้วก็ดีจ้าเห็นกล่องของขวัญแล้วดีจ้าชอบไหมครับ
ชอบไหมลูก
ชอบนี่ป๊าป๊าซื้อให้หนูนะลูกซื้อให้มาม่าด้วย <laughs> โอเค ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่ภารกิจของเราสำหรับภารกิจการป้ายยาเขตฐานทัพ
<laughs> สำเร็จ
สำเร็จลุล่วงด้วยดีคือจริงๆอยากจะเรียนตรงๆว่าไม่ใช่ป้ายยาเนาะเพราะว่าเราเองเนี่ยเราก็นำเสนอสินค้าดีๆ
สำเร็จครับโห ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่ TPM ไม่ใช่นัทนะครับไม่ใช่บอยก็คงยังไม่ได้ออกหรอกจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกว่า
เหมือนเดิมน้ำตาจะไหล
เป็นดีลที่สุดยอดจริงๆนะคือดีลแบบนี้นี่แบบต้องจัดแล้วครับ <laughs> ครับ
ต้องจัดแล้วนะครับ ครอบครัวนี้อุดหนุน TPM Motor อย่างที่ผมเรียนมาตั้งแต่ EP แรกที่เราเริ่มถ่ายก็คือ
อ่า
เป็นคันที่
สี่
4 ไม่ซ้ำสีเลย นะไม่ซ้ำสีเลยไม่ซ้ำสีเลยไม่ซ้ำสีเลย
<laughs> เออว่ะเออไม่ซ้ำสีเลยไม่ซ้ำสีเลยจริงๆ
แล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีภาพที่จะเห็นด้วยว่ามีการคลุมรถกันอยู่
เออ อ่า
ซึ่งทุกคนอาจจะคิดว่าจะเป็นการเปิดตัวเอาผาดใหม่ <laughs> ไม่ใช่นะฮะคือทางบ้านนี้อย่างที่ผมเรียนไปใน EP ที่ผ่านมาคือเป็นคนเชื่อถือเรื่องเลิก
ก็จะมีเคลมนิดนึงจริงๆการออกรถใหม่อ่ะแล้วรถระดับนี้มันเหมือนกับบ้านหลังหนึ่งอะครับแล้วรถเนี่ยจริงๆแล้ว
มีแค่นึง
ชีวิตประจำวันของการทำงานของพวกเราทุกคนเนี่ยเราทำงานอยู่ในรถกันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้น ความสำคัญของรถแต่ละคันมันมีความสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเวลาจะออกรถใหม่แต่ละครั้งเนี่ยก็ เพื่อกำลังใจที่ดีและเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองเนี่ยผมว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญเชื่อไว้ไม่เสียหลายหรอกครับ
เชื่อไว้ไม่เสียหลายเพราะว่าบ้านนี้เขาไม่ได้เชื่อเขาแค่งมงายครับผม
งมงายครับผมโอ้โห
<laughs> จริงจริงเขาแค่งมงาย
อะไรเนี่ย
ถึงเวลาเลิกงามยามดีแล้วนะครับเราก็เชิญเจ้าสาวเอ้ยไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ว้าย
<laughs> เชิญคุณแนททักษยาลงมานะครับที่อยู่ในผ้าคลุมเนี่ยหนูอาจจะเดาไม่ออก เดาไม่ออกหรือเปล่า
ไม่ออกเลย
เดาไม่ออกเลยเนาะ
ไม่ออกเลยทรงแบบนี้
ก็เมื่อกี้ขอบคุณพี่เขตไปแล้วเพราะว่ารอน้องแนทลงมาอยู่นะครับก็ทาง
ค่ะ
TPM Motor เองนะครับในฐานะตัวแทน TPM Motor แล้วก็คุณยุทธนาหรือไทยวัฒนาเฮียนัทนะครับ
ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆเลยที่ให้เกียรติกับทาง TPM Motor นะครับแล้วก็เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าโอกาสในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะโตไปด้วยกันเราจะรวยไปด้วยกันแล้วเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆให้กันแบบวันนี้อีกผมเชื่อว่า
อ่า อ่า
ปีหน้าผมจะได้กลับมาบ้านนี้อีกครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
โอ้โห
มั่นใจว่าสุดยอดอ่ะมั่นใจมากมั่นใจมาก
โอ้ มั่นใจมากมั่นใจมาก
ขอให้ละครดังๆ ปังๆ
โอ้โหขอบพระคุณมากครับ
เรตติ้งทะลุทะลวงนะครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยครับเฮียครับ
ครับอันนี้ปลุกเสกแล้วนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับเฮีย
ครับ ขอบคุณนะครับ
สุดยอดมากๆครับขอบคุณเฮียขอบคุณ TPM นะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
และวันนี้นะครับน้องนุชก็ถือว่าเป็นวันที่ประสบความสำเร็จของ
ค่ะ
TPM Motor แล้วก็ทางฝ่ายขายป้ายแดงเองนะครับ วันนี้เราสองคนก็รู้สึกดีใจมากๆเลย และข้างหลังเนี่ยนะครับกำลังจะออกไปแล้วครับผม วันนี้
ก็
นุช
จบภารกิจของเรานะคะ
ใช
เป็นการเซอร์ไพรส์แล้วก็ส่งมอบรถกลับถึงบ้านลูกค้านะคะ
่
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็มีการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยค่ะ
นั่นแหละครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากให้กำลังใจ TPM Motor ฝากให้กำลังใจน้องนุชให้ฝากให้กำลังใจผมด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่อง TPM Motor Channel ของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ